โอเคครับ ถัดมานะครับผมจะพูดถึงเรื่องของ keyword argument นะครับ keyword argument ก็คือการสร้าง keyword ให้กับ argument นะครับ ก็คือ เจาะจงไปนะครับสำหรับสำหรับค่าที่เราผ่านเข้าไปนะครับ ว่าให้มันไปลงใน argument ไหนนั่นเอง เดี๋ยวเรามา เริ่มสร้างฟังก์ชันหนึ่งฟังก์ชันก่อนนะครับ ผมจะให้ชื่อฟังก์ชันว่า address นะครับ แล้วก็ใน ในฟังก์ชัน address นี้นะครับ ผมจะให้มันแสดงค่าบ้านเลขที่เมืองแล้วก็ประเทศนะครับ ก็ผมจะให้ตัวแปรที่ผ่านค่าเข้าไปตัวแรกเป็น number ครับ ตัวที่ สอง ผมจะให้เป็น city ตัวที่ สาม ก็จะให้เป็น country แบบนี้นะครับ เป็น สาม ค่าที่จะที่ต้องการผ่านเข้าไป เสร็จแล้วก็จะพิมพ์นะครับพิมพ์ค่าออกมานะครับว่า พิมพ์ออกมาว่า my home นะครับ is นะครับ แล้วก็ตามด้วย ตามด้วย number นะครับ หรือว่าบ้านเลขที่ นะครับ แล้วก็ แล้วก็ตามด้วย city นะครับ แล้วก็ตามด้วย country แบบนี้นะครับ นี่คือให้มันพิมพ์ออกมา เสร็จแล้วผมก็จะเรียกใช้งานนะครับ เรียกใช้งานฟังก์ชัน address ครับ แล้วก็ผ่านค่าเข้าไป ค่าตัวแรกก็คือ เป็นบ้านเลขที่นะครับ สมมติว่า เก้าสิบเก้าทับหนึ่งสองสาม นะครับ แล้วก็ city นะครับ ก็ผ่านค่าเข้าไปเป็น Bangkok นะครับ แล้วก็ผ่านค่าตัวที่ สาม คือ Thailand แบบนี้คือผ่านค่า สาม ค่าเข้าไป พิมพ์ออกมานะครับ รันออกมาก็ได้ my home เก้าสิบเก้าทับหนึ่งสองสาม Bangkok Thailand นะครับ ประเด็นคือถ้าเกิดว่า เราผ่านค่าสลับตำแหน่งกัน อย่างเช่นผมบอกว่า Bangkok เนี่ย Bangkok เนี่ยนะครับ ผมจะ ให้มันมาอยู่ด้านหน้า ตรงนี้ นะครับ สมมติว่า สมมติว่าเราผ่านค่าเข้าไปสลับตำแหน่งกันแบบนี้ แล้วรันออกมา มันจะได้ว่า my home is Bangkok เก้าสิบเก้าทับหนึ่งสองสาม Thailand ซึ่งมัน จะไม่ตรงกันนะครับ จะไม่ตรงกัน ทีนี้ keyword argument เนี่ยก็จะมาช่วย เฉพาะเจาะจงไปนะครับว่า argument เนี้ยให้ให้มีค่าเท่านี้นะครับ ก็คือ ผมจะกำหนดไปเลยนะครับว่า ไอ้บังอ่า city นะครับ city เนี่ย ให้มันมีค่า ที่ใส่ไปคือ Bangkok Bangkok นะครับ แล้วก็ number ครับ number เนี่ย ให้มันเจาะจงไปเลยว่าใส่ค่านี้นะ เก้าสิบเก้าทับหนึ่งสองสาม แล้วก็ country นะครับ แล้วก็ country ก็คือมีค่าเท่ากับ Thailand นะครับ แล้วก็ให้มันปริ้นตามนี้ก็คือ number มาก่อน city มาที่ สอง country มาที่ สาม มันก็จะเรียงตามนี้เลยนะครับ เรียงตามที่ปริ้นมา นั่นเองนะครับ โอเค นั่นคือ keyword argument นะครับ ก็คือใช้บอกเฉพาะเจาะจงไปนะครับ ในกรณีที่เราใส่ค่าไม่ตรงกันนะครับ หรือว่ามีค่าเยอะๆ แล้วเราอาจจะงงนะครับ เราก็สามารถกำหนดชัดเจนไปเลยว่าตัวนี้นะครับ ให้เป็น argument ตัวนี้ให้ใส่ค่านี้นะครับ